สวัสดีครับ ผม MODDUM zaza TH นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนอัพ ไอเทมที่ชื่อว่า Dragon Roar นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอุปกรณ์มันจะเป็นแบบนี้ เป็นอาวุธขว้างปาธาตุไฟนะครับ drop จากบอสจีดูครับ drop ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูของอัพกันก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อัพที่เมืองซัตเทเลียนะครับ เมืองซัตเทเลีย เมืองที่ตอไม้ครับ เมืองทางไปตอไม้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปะของอัพเอาไว้ให้ดูระหว่างทางนะครับ ว่ามอนตัวไหน drop อะไรและใช้กี่ชิ้น แล้วก็ความยากง่ายนะครับ ส่วนใหญ่นี่จะเป็นขยะ1ขยะ2ครับ เดี๋ยวตอนแรกจะพาไปมอนตัวแรกก่อนนะครับ จะเร่งความเร็วคลิปแล้วกัน ก็ถึง monster แล้วครับ monster ตัวนี้ชื่อว่าตัวกลูครับ เป็นตัวที่ drop เขาอ่อนมังกรนะครับ50ชิ้น เป็นขยะ2ครับ ตกง่ายครับ แป๊บเดียวครับ5นาทีก็ตกแล้ว ผมตีแป๊บเดียว ก็มอนตัวนี้ก็ทางไปเบอร์แกนนะครับ ถ้าดูจากที่ผมวิ่งเมื่อกี้ มอนดุนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเวลน้อย แนะนำให้หาชุบมาด้วยครับ ถ้าเกิดเรายังเวลน้อยอยู่ก็ไปที่ต่อไปกันเลยครับ ที่ต่อไปนี่เรา warp กลับไปที่เมืองแซทเทเลียนะครับ หรือว่าใครมี warp ล็อกการ์ดก็เดินไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมไม่มี warp ล็อกการ์ดเราก็เลยเดินจากแซทเทเลียไป มันใกล้นิดเดียวครับ เดี๋ยวผมขอเร่งคลิปนะครับ จะได้ถึงเร็วๆเนาะ เดี๋ยวคนดูดูนานก็จะเบื่อ ดีนิ้วไปก็ถึง monster ตัวต่อไปแล้วครับ monster ตัวนี้มีชื่อว่าเอลกัสนะครับ ทางไปบอสวอลเทียนะครับ drop ขยะ2ที่ชื่อว่าเศษหอกสั้นนะครับ25ชิ้น อันนี้ตกยากนิดหน่อยครับ นิดหน่อย ก็นิดเดียวก็10นาทีครับ ประมาณ10นาที25ชิ้น แป๊บเดียวครับ ถ้าต่อไปก็ไปขยะ2บอสนะครับ ตัวนี้ก็ตกยากนะครับ ตกยากยาก ถ้าเกิดโชคดีได้หินสีก็ดวงดีนะครับ เดี๋ยวขอเร่ง speed เทปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงบอสวันเทียนะครับ บอสนี้ก็เป็นบอสที่ ตี ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ส่วนขยะ2ที่เป็นตะไคร่สีเขียวแก่ก็ตกค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก หลายตัวเลยครับกว่าจะตกสำหรับผมนะ ก็ บอสนี้ก็ drop หินสีวาลเทียด้วยครับ ราคาค่อนข้างดี แล้วก็ชุดฟาร์มแบต ที่อัพเป็นฟาร์มรีเอสอะครับ ที่นักแม่นชอบใช้ ถือว่าดีเลยครับบอสนี้ ของนี่ มีราคาเยอะมาก เดี๋ยวให้พี่ผมตบโชว์ก่อน เปี้ย เปี้ยง เปี้ยง โคตรแรงอะครับตายแล้วครับน้องๆ ก็ไม่เท่าไหร่ครับบอสวาลเทีย เดี๋ยวก็วาร์ปกลับเมืองไปอัพกันเลยนะครับ แล้วก็วาร์ปกลับเมืองกันได้เลยครับ พร้อมอัพครับ พร้อมอัพ อยากเห็นว่าออฟจะสุดขนาดไหนอะครับ น้องๆ นะครับ อย่างเท่ เดี๋ยวจะปลดล็อกของก่อน ผมล็อกไว้กลัวหายครับ กลัวหาย บางทีเคย อันนั้น เคย หาของอัพมาแล้ว ลืมว่าต้องใช้ขายทิ้ง เศร้าเลยครับ ต้องนั่งหาใหม่ โคตรนาน เกมนี้ยิ่งช้าอยู่ด้วย อ้าว ลายเด้งอีก โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัพกันเลย ช่างตีอาวุธ ผลิตอาวุธ ดราก้อนรอ 500,000 500,000 สปีนา โคตรแพงเลยนะ เอ็มแบบหายากมากเลย ผมขี้เกียจไง ถ้าเกิดขยันก็หาง่ายครับ ผมขี้เกียจแต่ว่าแบบ วันๆก็เข้าไปออน ออนแล้วก็ออก เริ่มเบื่อนะ ไม่มีอะไรทำเหมือนในเกมนี้ เวลก็ขี้เกียจ ขึ้นยากเกิน โอเคครับ เดี๋ยวอ่านออฟให้ดูนะครับ ธาตุไฟนะครับ Attack Speed -10% HP 2 สุดบวก 25 นะครับ แล้วก็โจมตี Critical บวก 8 อัตรา Critical บวก 30 นะครับ 8%นะครับ ไม่ใช่ 8 unit เออ 8 หน่วย เดี๋ยวผมจะไปตี <laughs> ต่อโชว์ damage ให้เห็นว่าผมเป็นนินจาโนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดินแป๊บนึง ปิดคนก่อนโทรศัพท์ผม <laughs> ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ไปก็ lag อือหือ lag ชิบหายเดินแต่ละที ไปเดี๋ยวไปโชว์ว่าผมอะเป็นนินจาโนหนึ่งของจริง เพราะว่าผมเรียนรู้ skill มาจากนินจาลาวนะครับทุกคน นินจาลาว เติมยา mana ไปหนึ่งที ขว้างเปี้ย เปี้ย 70,000 อือหือ ผมไม่ใช่นินปลานะ ผมเล่นนินคู่ นินคู่มานี่ซี แต่พอผมเวลเยอะ ผมก็จะใช้เปลี่ยน Straight Knuckle นะครับ สนับพิเศษอะครับ รู้สึกว่ามันจะแรงกว่าเนาะถ้าใช้แบบนั้น แต่เวลน้อยเราต้องใช้มานิซีไปก่อน เพราะว่า Straight Knuckle นี่รู้สึกว่ามันจะเพิ่ม ATK ตามเลเวลนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบก็ไลค์ถ้าแบบถูกใจก็แชร์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย